เดี๋ยวเราจะเอาของขวัญมอบให้เฮียภัทรนะคะนี่ไงค่ะ หนูเอาของขวัญมาให้
ของขวัญอะไร ฮะ
แล้วก็มีอะไร
ขวัญอะไรอ่ะ คุณทำเองเหรอ
ใช่
อะไรเนี่ย ไหนดูหน่อย
มีดินสอด้วย
เหรอ มีสมุดอะไรด้วยเนี่ย
ใช่
สมุด
มีสมุดที่หนูยังไม่ได้ใช้
ไหน นี่ดินสอของคุณเองเงี้ยเหรอ แล้วคุณก็เอามาให้เฮียภัทรเงี้ยเหรอ
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
อ๋อไม่เอาแล้วเลยมาให้เฮียภัทรเงี้ยเหรอ เป็นของขวัญเหรอ
ไม่ใช้นานแล้วนะ
อ้าวโหโบหลายอันมากเลยอะฝากอันนี้ก่อน
มีฉลากด้วย